Renault Arkana ก็จะเป็น Crossover C Segment ที่จะมีหลังคาลาดคล้ายๆกับรถรุ่น Rafale ที่เราไปก่อนหน้านี้ ซึ่งได้เวลาทำการ Minor Change แล้ว เขาเปลี่ยนตรงไหนไปชม งานออกแบบภายนอกสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเห็นได้ชัดก็คือตัวกระจังหน้าเองนะครับ นอกจากจะมีการเปลี่ยนโลโก้ Renault เป็นเวอร์ชันใหม่แล้ว เพื่อให้ติดตายิ่งขึ้นลายกระจังหน้าอะไรต่างๆ นั้นก็จะมาเป็นแบบโลโก้อีกต่างหากบอกเลยว่าหลอนกันไปข้างหนึ่งเลย นอกจากนี้ก็ยังมีการปรับล้ออัลลอยใหม่ขนาด สิบเก้า นิ้วให้ดูทันสมัยขึ้น เช่นเดียวกับแก้มข้างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอีกด้วย และที่เหลือนะครับก็ยังคงเหมือนเดิมตั้งแต่ไฟหน้าที่จะลากหางคล้ายๆกับตัว J เหมือนกับ Renault ยุคก่อนหน้านี้ พร้อมกับกันชนหน้าก็จะมีการทำช่องดักลมลายตะข่ายขนาดใหญ่ แล้วก็จะมีการตกแต่งด้วยชายล่างที่จะเสริมด้วยโครเมียมหรือวัสดุเงาเพื่อความหรูหราอีกด้วย ส่วนด้านหลังนั้นนอกจากโลโก้ที่มีการเปลี่ยนแปลงตามระเบียบแล้ว ตัวไฟท้ายเองนั้นก็จะมาดีไซน์ที่ดูแปลกตาเหมือนกันตรงที่ว่าตัวกรอบนั้นก็จะมีการเจือสีอ่อนๆหน่อยก็คือออกแนวคล้ายๆกับสีใสนี่แหละ แต่ไม่ถึงขนาดนั้น เพราะกับเส้นสายต่างๆนั้นก็จะมีการแอบเปลี่ยนแปลงอยู่นิดนึง นอกจากนี้นะครับตัวโลโก้เองก็จะมีการรมดับเพื่อความดุดันอีกด้วย ในภาพรวมนะครับก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นัก สำหรับภายในห้องโดยสารนั้นก็จะมีการทำลายคล้ายๆไม้หินอ่อนทำให้ตัวรถดูเรียบหรูมากขึ้น พร้อมกับขยายจอชุดเครื่องเสียงให้ใหญ่กว่าเดิม ซึ่งไม่แน่ใจว่าอยู่ที่กี่นิ้วนะ ถึงแม้ว่าอาจจะบอกว่าเป็นจอ เจ็ด นิ้วก็ตามแต่นั่นเป็นจอมาตรฐานของรถรุ่นนี้โดยเฉพาะ ซึ่งภาพที่เห็นมันคือรุ่นท็อปนะ ส่วนตัวมาตรวัดเองนั้นก็จะมีการอัปเกรดกราฟิกให้ทันสมัยขึ้น เช่นเดียวกับโลโก้ Renault บริเวณแป้นแตรก็ถือว่า มีความหรูเพิ่มมาอีกระดับหนึ่งเช่นกัน ในส่วนของเบาะนั่งเองก็จะมีการปรับรูปทรงให้มันดูดีและดูน่านั่งยิ่งขึ้น เพราะกับวัสดุที่เป็นแบบผ้า suede ที่รักสิ่งแวดล้อมมากกว่าเดิม แล้วก็มีโลโก้ A กับตัวลูกศรนั้น ซึ่งคล้ายๆกับ Renault Rafale ที่เล่าไปก่อนหน้านี้ แต่ถึงกระนั้นก็จะมีเบาะหนังให้เลือกอีกเช่นกัน พร้อมกับลวดลายต่างๆที่ทำให้ดูเรียบหรูและสปอร์ตไปในคราวเดียวกันอีกด้วย ส่วนขุมพลังคราวนี้ก็จะมีให้เลือกถึง สาม แบบด้วยกัน นั่นก็คือเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดสาม ลิตร พร้อมระบบ Mild Hybrid แน่นอนนะครับว่าก็ต้องติดตั้งไว้ให้เพื่อให้กรองไอเสียนั้นได้ดีขึ้นจนผ่านมาตรฐานทำให้แรงม้านั้นมีอยู่ สอง สไตล์ครับ เริ่มแรกเลยก็คือกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้าแรงบิด สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตร แต่ถ้าใครอยากได้แรงกว่านี้ก็จะมีเวอร์ชัน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แรงม้า แรงบิด สองร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร โดยจะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ อี ดี ซี เจ็ด จังหวะ มีเฉพาะขับเคลื่อนล้อหลังเท่านั้น แล้วก็ยังมีเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดหก ลิตร ที่คราวนี้ก็จะให้แบตเต็มเม็ดเต็มหน่วยขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะอยู่ที่ สิบสอง กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง กำลังเครื่องยนต์จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้า แบ่งเป็นเครื่องยนต์ เก้าสิบสี่ แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นิวตันเมตร กับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าจะอยู่ที่ ห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้า นิวตันเมตร ยังไงก็ตามนะครับ ทั้งสามขุมพลังนี้ก็จะเป็นขับเคลื่อนล้อหลังทั้งหมดนั่นเอง ถึงแม้ว่า Renault จะบอกว่าจำหน่ายในช่วงฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบสาม แต่ว่าถ้าเกิดในช่วงเวลาที่อัดเสียงนะครับ ก็คือเดือนกรกฎาคมนั้น ก็เรียกได้ว่าน่าจะใกล้จำหน่ายแล้วแหละ เพราะว่าช่วงนี้นะครับก็คือฤดูร้อนของประเทศเขา และรายละเอียดเพิ่มเติมเป็นยังไง ในภายหลังเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งครับ